สวัสดีครับน้องปิงปิงครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุกหนาน Channel นะครับวันนี้น้องปิงปิงจะมาทำอะไรครับ
ทำขนมเค้ก
วันนี้น้องปิงปิงจะพามาทำขนมเค้กนะครับนี่เป็นขนมเค้กที่ ซื้อมานะครับแล้วให้มาทำเองใช่ไหมน้องปิง
ใช่
มันก็จะมีชุดทำนะครับ ส่วนประกอบของการทำมีอะไรบ้างครับน้องปิงปิง
สำหรับการทำเหรอ มีไข่
มีไข่หนึ่งฟองแล้วก็มีช้อน
ช้อน
ไว้ตีไข่นะครับ
ใช่
แล้วก็จะมีอันนี้มันเป็นชุดของเขามานะครับแล้วก็มีอะไร ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
ต้องใช้ไมโครเวฟด้วยนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกก็คือเราจะ ก็คือแกะ ชุดของกล่องตรงนี้ออกมานะครับ ก็จะมีถ้วยแล้วก็มีผง
ใช่
ทางทำเค้กนะครับทุกคน แล้วก็เบื้องต้นนะครับขั้นตอนแรกคือเขาให้เอาไข่เนี่ย ตีใส่ในถ้วยน้องปิงจัดการเลยตีไข่ครับ
ใช่ เดี๋ยวเอา ผงออกก่อน
นี่เปิดมานี่เปิดออกมามันก็จะมีผงอันนี้ ใช่ไหมน้องปิง
ใช่
นี่ เป็นผงนะครับ ตีไข่ใส่ในนี้นะครับ นี่ ตีไข่ใส่ถ้วยนะครับหลังจากนั้นก็ใช้ช้อนเนี่ยคนครับ ตีไข่คนไข่ให้มัน นี่ ใช้เวลาสักหน่อยนึงนะครับให้ ไข่ไก่ไข่แดงไข่ขาวมันเข้ากันนะครับทุกคน
ลมแรงมาก
ลมแรงมากเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับทุกคนครับ
ดังเพราะลมนี่แหละ
นี่ครับนี่ ตีแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นี่
ใส่ผง
จะเป็นผง
โอวัลตินหรือเปล่า
เค้ก เป็นผงเค้กนะครับมันจะเป็นรสช็อกโกแลต
เขาผสมให้เลย กรรไกร
ตัดเลย แล้วก็เทลงไปครับ
เทหมดเลยไหม
น่าจะเทหมด
เทหมดเลย
อันนี้ยังไม่เคยทำนะครับทุกคน
แต่แม่บอกว่า เคยลองกินแม่บอกว่าอร่อยมาก
อันนี้คือเรา มาทำครั้งแรกนะครับคุณพ่อกับน้องปิงปิงมาทำครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวมาทดลองทำเนี่ย
คน
แล้วก็โคเลโคเลลงไป
คุเลคุเล
<laughs>
โอ้
ไข่มันจะน้อยไปหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับทุกคน
แต่เขาบอกว่าหนึ่งฟองก็น่าจะ
นะเขาบอกหนึ่งฟองใช่ไหม
อุ้ยได้ได้
ทำไมมันอย่างนี้อ่ะ
ก็รอ ทำไม มันโดนน้ำไม่แห้ง โดนไข่แล้วบ่แห้ง
โคเลโคเลลงไป
คนเรื่อยๆ คนนาน
มัน อันนี้ตีตัวนี้ให้มันผสมกันให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวใช้เวลานิดนึง
ๆเริ่มละ
ไม่รู้หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงยังไม่รู้นะครับ
นี่โอ้น่ากินมาก
นี่ เฮ้ย มันเริ่มเข้ากันแล้วครับทุกคน นี่
ขนาดยังไม่ได้เวฟแล้วเนี่ย
นี่
น่ากินสุด
เดี๋ยวลองก่อน
ๆเนื้อเข้ากัน
ลองคนไปเรื่อยๆ ใช้เวลา
1 ชั่วโมง
นี่นะเฮ้ยนานเกิน
1 ชั่วโมง นี่
อันนี้ น่าจะเข้ากันดีนะครับ
เราต้องคนถึงไหนถึงมันจะนั้น
ก็น่าจะดูด้วยสายตาแล้วก็นี่
จัง ชิมได้ไหมอยากกินแล้ว
<laughs> นี่
เหมือนเราจะทำช็อกโกแลตกินเอง
นี่
โอ้
มา
น่ากินเลย
ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ แล้วก็
ทำช็อกโกแลตกินเอง
อันนี้เลย
โอ้ มันเหลือ
ใส่ไมโครเวฟ ที่1 นาทีนะครับ
ใช่เขาบอกหนึ่งเลย
1 นาทีถ้ามันไม่สุกเขาบอกว่าให้ ทำไปอีกประมาณ15 วิถึง30 วินาที
ใช่
แต่เบื้องต้นเราจะทำ1 นาทีก่อนนะครับคนเดี๋ยวใส่ไมโครเวฟไปเลย
จะเลย
ใส่ไมโครเวฟแล้วนะครับ ตั้งเวลาที่1 นาที
รอรอรอ
รอก่อน ยังไงน้องปิง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า
หิว
<laughs> หิวแล้วเหรอ มาดูก่อนแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนี่ประมาณตั้ง1 นาที นะเดี๋ยวลองพอครบ1 นาที แล้วพอครบ1 นาทีเราจะมาดูก่อนว่าสุกหรือเปล่านะ
โอ้ย30 วิแล้ว
ถ้ามันไม่สุกเนี่ยต้อง อีก 15 วินาที
ใช่
แต่เรามาลุ้นก่อนนะครับ
หิว ต้นน้ำอะไร
เสียงดังนิดนึงนะครับทุกคน บรรยากาศลมมันแรงมากครับลมธรรมชาตินะครับ อันนี้เรามาถ่ายอยู่ แบบ
ข้างๆ
เป็นทุ่งครับ <laughs> ทุ่งนา
เขียวชะอุ่ม
มันก็เลยเสียงดังเสียงลมนิดนึงนะครับ
มองไปทางไหนก็เขียว
เสียงงานก่อสร้างด้วยครับ
แล้วโคตรไว1 นาทีเนาะ
น้องปิงกดดิ น้องปิงกดเดี๋ยวแต่ไม่ต้องหยิบนะ ร้อนอยู่นี่น้องปิงเปิดไมโครเวฟมาแล้ว
โอ้ยหอมมาก
นี่
หมูยังไม่ได้
ยัง ไม่สุกปิดอีก เอาเพราะว่ามัน ต้องเพิ่มเวลาอีกนะ
อือฮึ
2 นาทีไปเลย อันนี้เรา ประมาณว่าเป็นการทดลองทำไงนะคุณไม่เคยทำนะครับ ก็เลย ยังไม่รู้ว่า
นั่งรอ
นั่งรอ
หิว
ยังไม่รู้ว่ามัน ทำยังไงนะครับ อันนี้เราทำตามขั้นตอนแล้ว ไม่สุกนะครับทุกคน
กลิ่นหอมโชยมาจากไมโครเวฟ
ยังไม่สุก เราเพิ่มเวลาไปอีกเลย
2 นาที
2 นาที
หรือว่าอะไรยังคนไม่พอหรือเปล่า
มันเข้ากันแล้วแต่ว่าคือเรา ยังไม่รู้ไง น้องปิง คิดว่ารอบนี้จะสุกไหม
น่าจะสุกนะ
<laughs> ใช้คำว่าน่าจะสุก
เพราะ ใช่เพราะว่าหิว
โอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันทุกคน
กลิ่นหอมมาก
หอมไหม
หอมหอม
กลิ่นหอมเหรอ
ใช่
เฮ้ย เรากินกันกี่คนเนี่ย
2 คน
<laughs> 2 คน
ไม่เอาไม่รวม
มีใครอยู่ข้างใครอยู่ข้าง
ไม่มีนะ
ๆมีใครอยู่ข้างๆ
พี่ฟัน
พี่ฟันเหรอ
มี
ใครอยู่ข้างๆ
หอมมาก พี่ฟัน
<laughs> พร้อมยัง
ยังเหลืออีก 30 วิ
อีก 39 38 วิมาดูกันครับทุกคนรอบนี้จะสุกหรือเปล่าถ้าสุกมันเป็นไงน้องปิงเคยเห็นไหม
มันน่าจะพองขึ้นแบบเป็นก้อนมั้ง
หนูเคยเห็นตอนแม่ทำไหม
ไม่แม่ทำที่ทำงานกิน
อ๋อ ตอนที่ทำงาน
ใช่
เดี๋ยวมาดูกัน
อีกประมาณ10 วิ
10 วิ งั้นนับเวลาถอยหลังได้เลยสิ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เตรด
ได้เวลาแล้วโทษหนูอย่าหยิบนะแค่ดูเฉย
ยังไม่
สุกยังอ่ะ
รู้อ่ะ
เดี๋ยวพ่อลองหยิบมาดูก่อน
เพราะมันร้อน
นี่
เดี๋ยว
ยังนะ ยังนะ
ยังใช่ไหม
ยัง
อีก2 นาที
โอ้โหร้อนมากทุกคน
พอได้กลิ่นนี่ลึกเลยนะ
ไม่ได้กิน
เอาอีก2 นาที
1 นาทีพอไหม
หรือว่ามัน
1 นาที 30
1 นาที 3
น้องนิ้งกดเริ่ม การทำงาน
มันเป็นตัว
เพราะว่า ไอองศาไมโครเวฟเรามันอาจจะน้อยหรือเปล่า
ใช่
นะอันนี้มันได้แค่800ไง
อันนี้นานไหม
800อันนี้2 นาทีเหมือนกัน8 องศาเอ้ย 800 องศา
แล้วรอมา5 นาทีแล้ว
แต่ว่าเขาไม่ได้ระบุมาไงว่า ให้ใช้องศาที่เท่าไหร่นะครับ
รอมา 5 เลย
มันอาจจะเป็น 1,200 องศาก็ได้
โอ้
แต่ว่าอันนี้เราได้แค่800 องศาไง มันก็เลยต้องใช้เวลาเพิ่มไปอีกนะ
รอมา 5 นาทีแล้ว รอ5 นาทีแล้ว
อันนี้ทำไปเท่าไหร่ละ3 นาที
3 นาทีถ้าเกิดรวมอันนี้แล้วก็จะเป็น5
ใช่ไหม
นาที
เออใช่
2 บวก 2 บวก 1 เท่ากับ5
2 บวก 2 บวก 1อ๋อ2 บวก 2 2 ครั้งอีก1 นาทีเป็น5 นาที อันนี้ใช้เวลา5 นาทีมาทุกคนสุกหรือไม่สุก
ผมว่ามันสุกแล้วนะแต่เราแค่มันดูเหมือนว่ามันจะอันนั้นหรือเปล่า
มันยังไม่อะไรอ่ะ
ยังไม่สุก
มันยังไม่ฟู
มันไม่ฟูขึ้น
เออ
หนูว่าไปเตรียมช้อนอันใหม่มาก่อนดีกว่า
เตรียมช้อน
ใช่ ไม่เอาช้อนนี้นะ
เอาช้อนกินนี่นะขนมนะช้อนแบบนี้นะ มีเปล่า
ไม่รู้
นี้ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันนะทุกคน หน้าตาจะเป็นยังไง จะได้หรือเปล่าเนี่ย5 วินาทีครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1ตีเน่เตรียมช้อนมาแล้วเหรอ <laughs> จะสุกหรือเปล่าอ่ะน้องปิ้งเปิดไมโครเวฟอีกรอบหนูอย่าจับนะร้อนมาก
ไม่จับไม่จับ
เออ
เหมือนมันไหม้หรือเปล่านะ
สุกแล้วนะ
สุกแล้วนะ
เดี๋ยว
โอ้ <laughs> รู้ว่ามันแข็งแล้วมันได้แล้ว
แข็งแล้วปิด นี่
โอ้ยไมโครเวฟร้อน
นี่ สุกแล้วทุกคน สุกแล้วครับ
เอ้ยอย่าคว้าง
นี่น้องปิ้ง ไม่ต้องจับยกโป้งหน่อยยกโป้งหน่อย สุกแล้วมากินเค้กด้วยกันนะครับทุกคนน้องปิ้งชิมหน่อย
หิว ชิมนะ
ชิมให้ทุกคน ร้อนนะ
มันจะลบไปแล้ว อุ้ยมันเหนียวมันเหนียวสุก
มันสุกไหมเนี่ย
โอ้ยวางไว้ข้างล่างเลย
ไหนไหน ร้อนนะร้อนนะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงขอบขอบไม่ร้อนหรอ อู้ อืม อืม
มันกินได้หรือเปล่า
กินได้
ลองชิม
งั้นมันจะมาเป็นเค้กได้ยังเสย
ชิมให้ทุกคน
โอ้ย
ว่ามันสุกหรือไม่สุกกินได้หรือไม่ได้ แต่หันหน้ามาทางนี้ ไหนเดี๋ยวดูก่อน อ้าว ขอนะ เป็นไงน้องปิง
อร่อย อืม
สุกไหม
อร่อย
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
แสดงว่าผ่านไหมกิจกรรมนี้
อร่อย
โอเค ครับ
เต็มปากเต็มคำ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเนาะ หรือว่าทำภารกิจผ่านเพราะว่าเป็นการทำ เค้กครั้งแรกนะครับระหว่างคุณพ่อกับน้องปิงนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตามก่อนเนาะคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายน้องปิง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม